สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมเปี้ยนฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger XLT คันนี้นะครับผมคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับคันนี้แต่งออฟโรดนะครับผมยกหน้า สาม หลัง สอง นะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผม ด้านหน้านะครับอันนี้จะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับชุดกันชนหน้านะครับอันนี้จะใส่เป็นชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับก็จะมีกระจังหน้านะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีตะแกรงแล้วก็ตัวหนังสือ Ford นะครับผม ตัวนี้เราก็จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีบรอนซ์เงินตัดสีดำด้านนะครับนี่ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ LED นะครับผมสีเหลืองนะครับ ไฟ LED สามารถเลือกได้นะครับจะมีสีขาวกับสีเหลืองนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับจะเป็นกันชนด้านล่างนะครับ กันชนด้านล่างคันนี้ก็จะทำเป็นสี ดำด้านตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับผมนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ XLT จะมีไฟตัดหมอกอยู่แล้วนะครับ เราก็ใช้ไฟตัดหมอกเดิมนะครับมาใส่ได้เลยครับ ถัดมานะครับผมเอกลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผมก็จะเป็นไฟรูปตัว C นะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีแผ่นอะคริลิกสีดำตรงนี้นะครับผมนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้านะครับอันนี้ก็เอาโคมเดิมของแท้นะครับ ไปทำนะครับผมทำเป็นไฟหน้า Mustang นะครับก็จะใส่ไฟ daylight นะครับผมนี่แล้วก็ใส่ครีบฉลามสามขีดแล้วก็ใส่วงแหวนนะครับคันนี้จะใส่วงแหวนแบบกลมนะครับวงแหวนเลือกได้นะครับจะมีแบบเหลี่ยมกับแบบกลมแล้วก็จะใส่ Devil Eye สีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็จะใส่ครอบไฟหน้านะครับผมเพิ่มความดุดันนะครับสีดำด้านตัวหนังสือ Ranger สีแดงถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของซุ้มล้อนะครับตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบมีหมุดนะครับตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะครับไม่ได้เจาะตัวรถนะครับซุ้มล้อจะมีแบบเรียบกับแบบมีหมุดนะครับสามารถเลือกได้นะครับนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของโช้คนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเปลี่ยนโช้คนะครับใส่โช้คเป็นโช้ค Profender นะครับผมนี่นะครับจะมาพร้อมกับ sub tank นะครับปรับแปดระดับนะครับแล้วก็ปีกนกนะครับ จะใส่เป็นของยูนิคอนนะครับผม คันนี้นะครับผมยกหน้าสามนะครับหลังสองนะครับ แล้วก็จะใส่ลูกหมากกันโคลงด้วยนะครับนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของล้อยางนะครับอันนี้จะเป็นล้อออฟโรดนะครับขนาดยี่สิบนะครับ ออฟลบยี่สิบสี่นะครับผมมาพร้อมกับยาง เมนต้านะครับเป็นยางมัทเลนนะครับผมซีรีส์ยางนะครับผมสามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบนะครับผมนี่นะครับโหดๆเลยครับดูล้นเลยนะครับผมตัวนี้ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของแก้มข้างนะครับ แก้มข้างกระจก มือเปิดเบ้ากันรอยนะครับ อันนี้เราก็จะใส่เป็นชุดครอบดำด้านทั้งหมดนะครับ นี่ แล้วก็จะมี แถมกันสาดด้วยนะครับ standard จากโรงงานจะไม่มีกันสาดให้นะครับผม ส่วนบันไดข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นบันไดข้างเดิมนะครับ นี่ แข็งแรงนะครับ ผมบันไดข้างเดิม รับน้ำหนักได้ร้อยกิโลนะครับ สติกเกอร์นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับ ผมลูกค้าไม่ชอบลวดลายเยอะนะครับ ก็จะเป็นลายตรง ยาวๆนะครับ จะมีคำว่า Ranger นะครับ ผมนี่ ถัดมานะครับ ผมก็จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันนะครับ นี่นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวหนังสือ Ranger สีแดงนะครับ ถัดมานะครับ ผมด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็ใส่โช้คของ Profender เช่นกันนะครับ ผมนี่นะครับโช้ค นี่ แล้วก็มาพร้อมกับ sub tank ตัวนี้นะครับ ผมปรับแปดระดับเช่นกันครับ ข้างหลังคันนี้นะครับ ผมยกสองนะครับ สติกเกอร์นะครับ ด้านหลังก็จะติดคำว่า Ranger นะครับ แล้วก็มีรอยเล็บข่วนนะครับ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายอันนี้เราก็จะเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้จะเป็นทรง วี หนึ่ง นะครับ สี smoke ทรง วี หนึ่ง จะเป็นทรงรูปปีกนกนะครับนี่นะครับ เวลาไฟ on ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ จะเป็น สีส้มตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ไฟถอยนะครับ สีขาวนี่ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของครอบท้ายนะครับ ครอบฝาท้ายนะครับ อันนี้เราก็จะใส่เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวหนังสือ Ford สีบรอนซ์เงินนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ผมจะติดกล้องถอยตรงโลโก้นะครับ ปกติ เอ็กซ์ แอล ที กล้องไอ้โลโก้ตรงนี้จะเป็นธรรมดานะครับ จะไม่มีกล้องถอย อันนี้เราก็จะใส่กล้องฝังโลโก้ให้กับลูกค้านะครับจะก็จะไปออกที่จอเดิมนะครับ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของกันชนนะครับ อันนี้เราก็จะใส่เป็นกันชนเหล็กออฟโรดนะครับ ผมให้กับลูกค้านะครับ จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับนี่เซ็นเซอร์เดิมก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ นี่ แล้วก็จะมีไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนนะครับ เช่นเคยครับ เดี๋ยวพามาชมภายในกันนะครับ ผม ภายในนะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เดิมๆจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ตัวสี่ประตูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่พวกกล่องโช้คเดิมไฟท้ายเดิมนะครับ ก็คืนให้กับลูกค้านะครับ นี่ แล้วก็จะมาพร้อมกับพรมกระดุมเข้ารูปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านหน้าบ้างครับ นี่นะครับ ผมด้านหน้านะครับ นี่ ไฟนะครับ เอ็กซ์ แอล ที จะเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ตัว A นี่คืออัตโนมัตินะครับ อันนี้เปิดปกตินะครับ อันนี้เปิดไฟหรี่ ตัวนี้ปิดไฟนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมจะเป็นหรี่แสงหน้าจอนะครับ เวลา เวลาขับกลางคืนนะครับ แสงแยงตานะครับ ก็จะหรี่แสงหน้าจอลงนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นเปิดไฟตัดหมอกนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่ไฟดวงที่สามด้านหลังนะครับ นี่ กุญแจนะครับผมจะเป็นกุญแจรีโมทแบบพับมาจากโรงงานนะครับ พวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย e-pass แบบซับแรงกระแทกนะครับจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพวงมาลัยจะเบามากเลยนะครับพวงมาลัยจะมี limit ความเร็วแล้วก็จะมี cruise control นะครับผมนี่ ส่วนตัวนี้จะควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอนะครับผมเครื่องเล่นต่างๆหน้าจอนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอ sync ใหม่นะครับผมนี่นะครับจะเป็นหน้าจอแปดนิ้วจากโรงงานนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับกล้องตัวเมื่อกี้ก็จะมาออกที่จอแบบนี้นะครับนี่ ส่วนเกียร์นะครับอันนี้จะเป็นเกียร์ manual นะครับหก speed นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะครับผมที่มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับชุดยกหน้าสามหลังสองนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับยาง แม็กยางออฟโรดล้อล้นๆแบบนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ